แน่ มันพอปันมูลปันมั่งแน่ติ เจ้ากะเฒ่ากะแก่แหละ จักหน่อยเฒ่าแก่มามันสิยาก เจ้าสิให้ไผเจ้าก็แบ่งๆ ถ้าเจ้าตายปุ๊บนี่ พอดีวุ่นวาย ศาสนาเจ้าบ่เฮ็ดปาไว้เด้อนี่ ตอนใจใกล้สิขาดแล้วจั่งมอบกรรมสิทธิ์มันก็บ่หลาย ให้ข้อยอีสัง ให้ดินหรือว่าให้นาเจ้าก็ฟ้าวให้ จนน่ะตายมา ข้อยสิบ่หลายอีสังซะ มึงเว้าอีสัง มึงคิดแน่เด้ออีไก่ มึงสิไปกะจีกะจออะไรหยัง ลาวบ่ได้ตายเด้อนี่ แต่ว่าอันมึงหั่นมันสิมีขี้หมาตาแตกอีสัง มึงออกไปอยู่นำผัวพุ้นตั้งแต่น้อยๆ ลาวเจ็บลาวเป็นมึงโทรมาบ่ มึงบ่เคยโทรมา เป็นจั่งใดอยู่จั่งใดมึงยังบ่สนใจ มึงกะโพดหลาย ได้ลูกได้ผัวจนออกเฮือนออกซานแหละ ยังบ่มุ่มก้มหน้ามาหาอีแม่ ก็น้องเด้อ อ้ายก็อ้ายเด้อ คันเว้าบ่เข้าหูก็ใส่คือกัน มึงสิมาเว้าอีสัง มึงหั้นอยู่ซื่อๆ อีสังจะสมาสิคักแท้ อยากปันมูลปันมั่ง แบ่งสมบอกสมบัติ ลาวเจ็บลาวเป็นหน้าเท่านี้ก้อยยังบ่มาเบิ่งลาว กูก็เป็นลูก กูก็มีสิทธิ์ได้ มึงสิผิดสิเถียงกันหยังลูกเอ้ย สิฆ่ากันกินแหละ เอามีดมาเหยาะคอกูนี่ซะ ให้กูตายซะ พวกมึงหั่นกะละ คือลาวเว้าแต่แรกแหละ มึงบ่ได้ยินซะบ่หูมึง ไผเบิ่งลาวผู้นั้นได้ อีนี่มึงสิมาเกี่ยวหยังกูเว้ากับลาว เอ้า แล้วแม่นแม่นความกูบ่แหละ มึงสิมาขึ้นเสียงกับกูนะ เอาบ่ เอาบ่ สิมาเก่ง
มึงอย่าไปต่อคำ
หยัง
เซาลูกเซา ค่อยเว้าค่อยจากันลูกเอ้ย อยากอายบ้านอายเมืองเปิ้น เซาเมาแล้วจั่งค่อยเว้ากันลูก มองเห็นลูกก่อเรื่องอาละวาดผิดกัน พ่อมันเอ้ย น้ำตาไหลรินนอง พ่อแม่มองน้ำตาย้อย จั่งแม่นบุตรตาข้อยสัตว์สามาเกิดร่วม ผีนรกมาเกิดร่วม ใส่ขานี่บ่อยู่เย็น ตาเหลียวแนมน้อเห็นแล้ว น้ำตาไหลอยู่ยาวยาว กันเด้อ เซาลูกเซา